สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องร้อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาสำรวจสถานการณ์โลกแล้วก็ไทยที่กำลังปั่นป่วนกันหนักเลย ข้อมูลที่เราดูกันเนี่ยก็คือสรุปสถานการณ์ล่าสุดณวันที่ 29 กันยายน 2568 นะคะ ภารกิจของเราก็คือพยายามทำความเข้าใจว่าเรื่องต่างๆ มันเชื่อมโยงกันยังไง ตั้งแต่นโยบายสหรัฐ สงครามยูเครน ไปจนถึงบททดสอบของรัฐบาลใหม่ในไทยทั้งเรื่องการเมือง เศรษฐกิจแล้วก็ชายแดน โอเคค่ะ มาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยค่ะ เริ่มที่ภาพใหญ่ระดับโลกก่อนเลย สหรัฐตอนนี้มีเรื่องใหญ่ๆ 2 เรื่องที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลก เรื่องแรกคืออะไรคะ
ครับ เรื่องแรกเลยก็คือนโยบายภาษีใหม่ที่ค่อนข้างดุดันมากครับ มาจากรัฐบาลทรัมป์คือเตรียมจะเก็บภาษีสูงถึง 100%เลยนะครับสำหรับพวกยานำเข้าที่จดสิทธิบัตร มีชื่อการค้าอันนี้จะเริ่ม 1 ตุลาคมนี้แล้ว แล้วก็ยังมีภาษีรถบรรทุกอีก 25%พวกตู้ครัว ตู้ห้องน้ำนี่ 50%แต่จะมีข้อยกเว้นให้นะครับสำหรับบริษัทที่เข้ามาลงทุนในสหรัฐ แล้วก็มีแนวโน้มด้วยว่าจะขึ้นภาษียาได้อีกเป็น 150ถึง250%ในปี 2 ปีข้างหน้านี้ครับ
โห ภาษี100%นี่คือ เรียกว่าเป็นการยกระดับสงครามการค้าชัดๆ เลยนะคะ แล้วที่บอกว่ามียุทธศาสตร์ onshoring นี่มันคืออะไรล่ะคะ
ใช่ครับ มันคือยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า onshoring นะครับ คือพยายามดึงฐานการผลิตกลับเข้าประเทศตัวเองอย่างจริงจังเลย เป็นการแบบว่าบีบให้บริษัทต่างๆ ทั่วโลกต้องเลือกว่าจะเข้ามาลงทุนในสหรัฐไหม หรือจะยอมเสียตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกไป ผลกระทบที่น่ากังวลนะครับ ก็คืออาจจะทำให้ห่วงโซ่อุปทานยาเนี่ยมันแตกเป็นสองขั้วไปเลย แล้วต้นทุนยาก็จะแพงขึ้นทั่วโลก แล้วก็บางพื้นที่อาจจะเสี่ยงขาดแคลนยาได้เลยครับผม
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่เลยนะคะ แล้วอีกเรื่องล่ะคะที่สหรัฐกำลังเจออยู่
อีกเรื่องก็คือความเสี่ยงที่เรียกว่า government shutdown นะครับ ถ้าสภาคองเกรสผ่านงบประมาณไม่ทันเส้นตาย 1 ตุลาคมนี้ หน่วยงานรัฐบางส่วนก็อาจจะต้องปิดทำการชั่วคราว ซึ่งสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นท่ามกลางหนี้สาธารณะสหรัฐที่สูงมากๆนะครับ 36 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้ตลาดการเงินนี้ผันผวนหนักเลย ราคาทองคำก็พุ่งทำสถิติใหม่ไปแล้วครับ
เรื่อง shutdown นี่จริง ๆ ก็เคยเกิดมาแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้มันมีสัญญาณอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คือสิ่งที่น่าสนใจครั้งนี้ มันอาจจะสะท้อนปัญหาที่ลึกกว่าแค่ความขัดแย้งทางการเมืองชั่วคราวนะครับ มันเหมือนกำลังกัดกร่อนความเชื่อมั่นในความน่าเชื่อถือทางการคลังของสหรัฐในระยะยาว แล้วก็อาจจะส่งผลต่อสถานะของเงินดอลลาร์ด้วย ครับอาจจะเร่งให้แนวคิด de-dollarization หรือการลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์เนี่ยเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดกันไว้ครับ
ในขณะที่สหรัฐกำลังวุ่นๆเรื่องภายในความขัดแย้งในยุโรปก็ดูจะร้อนแรงขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่ครับ สถานการณ์น่ากังวลมากเลย รัสเซียเพิ่งเปิดฉากโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดใส่ยูเครนไป ใช้โดรนไปเกือบ 600 ลำ แล้วก็มีขีปนาวุธร่อนอีกกว่า 40 ลูก ถล่มกรุงเคียฟแล้วก็เมืองอื่น ๆ มีรายงานพลเรือนเสียชีวิตบาดเจ็บจำนวนมากเลยครับ
การโจมตีใหญ่ขนาดนี้ในช่วงเวลาแบบนี้พอดี มันมีนัยยะอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เป็นไปได้ครับว่ารัสเซียอาจจะกำลังฉวยจังหวะที่สหรัฐกำลังมีปัญหาภายในอยู่ แล้วก็ยุทธศาสตร์การโจมตีด้วยปริมาณอาวุธมหาศาลแบบนี้ อาจจะมีเป้าหมายเพื่อแบบว่าสร้างภาระหนักให้กับระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนจนเกินขีดจำกัดนะครับ หวังจะลดทอนประสิทธิภาพในการป้องกันในระยะยาวลงไป
อืม ค่ะ แรงกดดันจากโลกภายนอกก็หนักหน่วงนะคะ กลับมาดูในบ้านเราบ้างค่ะ รัฐบาลใหม่ภายใต้นายกอนุทิน ก็กำลังเจอโจทย์ใหญ่เหมือนกัน เริ่มจากการแถลงนโยบายเลย
ครับ นโยบายหลักๆ ก็จะเน้นแก้ปัญหาปากท้องเร่งด่วนก่อนเลยครับ มีการฟื้นโครงการคนละครึ่งในชื่อใหม่ว่าคนละครึ่ง plus ซึ่งอันนี้จะมีการแบ่งกลุ่มผู้รับสิทธิ์ด้วยนะครับ ตามบัตรสวัสดิการ หรืออาจจะเชื่อมกับระบบภาษี นอกจากนี้ก็มีเรื่องลดรายจ่าย แก้หนี้ครัวเรือนหนี้ SME ส่งเสริมการท่องเที่ยว ควบคู่ไปกับประเด็นความมั่นคง ทั้งชายแดนใต้แล้วก็ชายแดนกัมพูชาด้วยครับ พร้อมกับย้ำว่าเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ มีแผนจะยุบสภามกราคม 2569 ครับ
แต่ดูเหมือนเส้นทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ฝ่ายค้านเปิดเกมรุกทันทีเลย
ถูกต้องครับ ฝ่ายค้านใช้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า 4 เดือนยุบคดีออกมาเลย ตั้งข้อกล่าวหาว่าเป้าหมายจริง ๆ ของรัฐบาลเนี่ยคือการล้มล้างคดีการเมืองสำคัญสำคัญหรือเปล่า เช่น คดีที่ดินเขากระดง หรือเรื่องการเลือกสว คือเป็นการโจมตีไปที่ความชอบธรรมของรัฐบาลโดยตรงเลยทำให้รัฐบาลต้องตกเป็นฝ่ายตั้งรับตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
แล้วประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาก็ดูจะร้อนขึ้นมาพร้อม ๆ กันพอดีเลยนะคะช่วงนี้
ใช่ครับ ความตึงเครียดมันปะทุขึ้นมาชัดเจน หลังเวที UN ที่สุนทรพจน์ของรัฐมนตรีต่างประเทศเราถูกตีความว่าเป็นการตอบโต้กัมพูชาค่อนข้างแรง ก็มีรายงานเรื่องการเสริมกำลังทหารประชิดชายแดนทั้งสองฝั่งเลยครับ ผลกระทบที่เห็นชัดๆ เลยคือพื้นที่เกษตรแถวนั้นประมาณ 4-5 หมื่นไร่ ถูกทิ้งร้างไปเลยเพราะคนกลัว ซึ่งแน่นอนว่าฝ่ายค้านก็หยิบประเด็นนี้มาโจมตีรัฐบาลในสภาด้วยครับผม
สถานการณ์การเมืองก็เข้มข้นเหลือเกิน แล้วภาพรวมเศรษฐกิจไทยจริง ๆ ตอนนี้เป็นยังไงคะ เหมือนจะมีข้อมูลออกมาทั้งบวกทั้งลบเลย
ใช่ครับ มีความขัดแย้งกันอยู่ คือสภาพัฒนาเพิ่งรายงานว่า ส่งออกเดือนสิงหาคมยังโตได้ดีอยู่นะครับ 5.8%แต่ในทางกลับกัน ศูนย์วิจัย SCB EIC กลับคาดการณ์ว่า GDP ปีนี้อาจจะโตแค่ 1.8%แถมยังเตือนถึงความเสี่ยงสูงที่เกิดภาวะที่เรียกว่า ถดถอยทางเทคนิค หรือเศรษฐกิจหดตัว 2 ไตรมาสติดกันในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ครับ ปัจจัยกดดันหลักๆ เลยก็คือ ค่าเงินบาทที่แข็งค่า ตลาดแรงงานที่ยังอ่อนแออยู่ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กจบใหม่ที่ว่างงานเพิ่มขึ้น แล้วก็กลุ่ม SME ที่ยังเปราะบางมากๆครับ
อืม การฟื้นตัวแบบตัว K หรือ K shape ที่เราพูดกันนี่ชัดเจนเลยนะคะ คือบางส่วนเหมือนจะดีขึ้น แต่ส่วนใหญ่ยังลำบากอยู่ แล้วค่าเงินบาทที่แข็งนี้ก็ซ้ำเติมเข้าไปอีก
เป็นประเด็นสำคัญมากครับ ค่าเงินบาทที่แข็งค่าเนี่ยกระทบเป็นวงกว้างเลย ทั้งส่งออก ท่องเที่ยว แล้วก็ผู้ผลิตในประเทศที่ต้องแข่งกับสินค้านำเข้า มาตรการอย่างคนละครึ่ง plus หรือการช่วย SME อาจจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้เฉพาะหน้านะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้ไปแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเรื่องค่าเงิน หรือความสามารถในการแข่งขันระยะยาวเท่าไหร่
ค่ะ แล้วยังมีอีกเรื่องที่คาราคาซังมานาน คือหนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียว ล่าสุดมีความคืบหน้าแล้วใช่ไหมคะ
ครับศาลปกครองกลางถึงมีคำสั่งให้กทมชำระหนี้ค่าจ้างเดินรถให้กับ BTSC เป็นเงิน 1.1 หมื่นล้านบาท แต่ต้องบอกว่านี่เป็นแค่ยอดหนี้ส่วนแรกนะครับ จากยอดรวมทั้งหมดที่ยังค้างอยู่กว่า 3.2 หมื่นล้านบาท คือกรณีนี้มันสะท้อนปัญหาเรื่องการบริหารจัดการโครงการขนาดใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือ มันกระทบต่อความเชื่อมั่นของภาคเอกชนมาก ๆ เลยครับ ต่อการลงทุนในโครงการร่วมทุนรัฐเอกชน หรือ PPPS ในอนาคต ซึ่งอาจจะทำให้ต้นทุนโครงการสาธารณูปโภคพื้นฐานของประเทศเราสูงขึ้นไปอีกได้ครับ
ฟังดูแล้วทั้งสถานการณ์โลกและในไทยตอนนี้ มันเชื่อมโยงกันซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ นโยบายและการคลังของสหรัฐเนี่ยมีผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจโลกแล้วก็ไทยเลย ขณะที่รัฐบาลใหม่ของไทยเอง ก็กำลังเผชิญแรงกดดันรอบด้านจริง ๆ ทั้งการเมืองภายในที่เข้มข้น วิกฤตที่ชายแดน แล้วก็เศรษฐกิจที่ยังเปราะบางอยู่ การรักษาเสถียรภาพในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ จึงเป็นความท้าทายอย่างยิ่งเลยครับ
พอช่วยพยุงได้ตั้ง แต่คำถามก็คือมันจะเพียงพอหรือว่ามันจะยั่งยืนแค่ไหน
นั่นคือสิ่งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับว่ารัฐบาลจะสามารถประคองสถานการณ์ท่ามกลางแรงกดดันทั้งจากภายในและภายนอกนี้ไปได้อย่างไร
ค่ะสำหรับการเจาะลึกของเราวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนคิดกันนะคะ ในยุคที่ดูเหมือนความเชื่อมั่นเนี่ยกำลังถูกทดสอบอย่างหนักเลย ทั้งความเชื่อมั่นต่อระบบการเงินโลกอย่างเงินดอลลาร์ ความเชื่อมั่นต่อกลไกทางการเมืองภายในประเทศ หรือแม้แต่ความเชื่อมั่นต่อสัญญาที่รัฐทำกับเอกชน อะไรคือหลักประกันความมั่นคงที่แท้จริงสำหรับอนาคตของเรากันแน่ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ แต่หมายถึงความมั่นคงในชีวิตและสังคมโดยรวมด้วย